ยังกุญเชียรัง
โอเคครับ ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนและอากาศหายใจกันทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Free Fire ครับ ถ้าใครไม่ทันดู stream ผมคือถ้าผม stream อันไหนแล้ว stream หลุดผมก็จะลบ stream นั้นไปนะ อ่าโอเค เมื่อกี้ผมเพิ่ง stream ไปแล้ว stream มันหลุด ไป แต่วันนี้ผมก็มาเล่นกับดีเจมอน
นี่มัน Top King Slayer ชัดๆเลยนะ อย่าเล่นโหมดอะไรดีไอ้นี่ไหมโหมดนี้ได้ไหมครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
คุณคุณคุณกันตังครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
คือทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงดีเจมอนนะ อันนี้คือดีเจมอนรีมิกนะ แต่ช่องเขาเปลี่ยนเป็นอะไรไม่รู้
เปลี่ยนจริงแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว
ภาษาญี่ปุ่น นะ
จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ
อ่าทีนี้คือ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้อันนี้นะคะ
เรื่อง
เดี๋ยวผมให้อ่า ช่องเขาไปแล้วกัน พูดอย่างเงี้ยอ่า
ทำการเท
อ่าทุกคนครับนี่นะ อ้าว อ้าวเฮ้ยสวยแล้วครับ
เอาเป็นทีมเฉยเลยอ่ะ
อ่าใช่ใช่มัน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 เป็นทีมมันเป็นทีม
สวัสดีครับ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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ
อืม
ฝากฝากติดตามในช่องคุณกันตังด้วยนะ
ครับผม ครับผม โอ้ช่อง GunTung Khaokhaen ตอนนี้ยัง
ทำไมทำไมกดมาเป็นคู่ทำไมไม่ได้ทีมอ่ะ
อ๋อมันอันนี้ไงมันมันมีทีมกับเป็นเดี่ยว
อ๋อ
คือทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงดีเจมอนนะ เพราะผมบันทึกในโทรศัพท์มันเลยแบบ ไม่ได้
ไอ้เพื่อน ไอ้ไม่
ว่าไง ไม่ได้ยิน
อ่า
สวัสดีครับน้อง
อ่าอ่าสวัสดี
น้องหนู
เลย
ครับน้องสวัสดีครับ
ทำไมทำไมไม่นอนอ่ะตอนตอนดึกๆเนี่ย
เอา
เที่ยงคืนเนี่ย
อ่า
แต่มาปักเขา
อ่า คือตอนนี้นะครับทุกคน ผมก็จะแบบยังไงดี เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เบอร์หนึ่งมึง
อย่าลงที่คนเยอะสิ ผมเพิ่งหัดเล่นใหม่นะครับ
คือ ทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวเราเราจะลงไปแย่งของกับเขานะ เดี๋ยว
จะตายพอดี คนตายพอดี
คือนะครับตอนนี้ อ่านะ เฮ้ยเอาเลยเอาเลยของของเฮ้ยเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมดเลย
เออ เออเอ้ยอย่ายืนขวางประตูสิ
ของเลยไม่มีของเลย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยมอนมอนมอนไปเรา
ไม่มีของให้เลยเหรอ
มันไม่มีเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันจะมีขีดอะไรเนี่ย
อ่ะ มอนมอนปะปะเรา มันอ๋ออ่ะอันนี้อันนี้มันมันจะมีให้อัพเว้ยมันจะมีให้อัพถ้าแบบเต็มหลอดหนึ่งมันก็จะอัพอันหนึ่งเว้ย
ยิ่งวิ่งยิ่งอัพอะเอาง่ายๆกระทะมาหนึ่งอันที่พร้อมบวกแล้วน้อง
เออใช่ วิ
อ๋อลบโอ้โห
อ้าวเฮ้ยทำไมมันมันแหลกวะ
ไม่รู้ไม่ถนัดมือเท่าไหร่วะเพิ่งหัดเล่นเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไอดีเก่าก็โดนแบน
คือทุกคนครับ
โอเค มึงเอาซองใหญ่เจ
อ่ะทุกคนเดี๋ยว
ซองซองซองเล็กซองเล็กอยู่นี่
อ่ะแป๊บแป๊บแป๊บ
เอาเอาเอาเดินเดินหนีอีกโอ้โหแหลกใช่ไหมล่ะ
แป๊บแป๊บ มันมันมันกระตุกอะตอนแรกมันก็แบบออกกระตุกแสดงว่า คืออันนี้ไหมเฮ้ยเอาเฮ้ยเจอคนเจอคน
กูซองกูซูมได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
วิ่งบวกแม่งเลยอย่าไปกลัวอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่น
บายไปจะไปวันนะ
นอน
อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมอัพได้แล้ว
เฮ้ยมันมีปืนไกลว่ะมันมีปืนระยะไกลว่ะเฮ้ย
เอ้ยอย่าพึ่งดิอ่ะ
เฮ้ย
นี้หน่อย
กูวิ่งบวกแม่งเลยจังหวะนี้
เอ้ยนี่ไง อือ อือ นี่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 โดนไปดิโดนไปดิ
โอ้โหแม่งมีบาเรียโอ้โหโอ้โหคุณคุณกันตังคุณกันตัง
โอ้โหโอ้โห
เรียบร้อยตายยกทีมโอ้โห
อย่างชอบเลย ปืน
หน้าห้าวเลยเฮ้ยคนนี้คนนี้ อย่าไปนะตรงนั้นน่ะ
ปืนซองสั้นปืนซองสั้น
หนีครับหนีหนีเลยอย่าไป
เอาแล้วคือตอนนี้ผม คือมันกระตุกมากแสดงว่าเครื่องร้อนใช่ไหม ใช่เครื่องร้อนครับทุกคน แล้วเน็ตแล้วเน็ตก็แบบ
หมดไอ้
ก็ไม่ร้อนอยู่เย็นนี่แหละ
ออกแบบ อ่ะทุกคนครับถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะคือตอนนี้ผมอยู่ในห้องพัดลมนะ อ่าอย่าว่าผมนะ
ออกออกกันเถอะ
เพราะว่า
ออกกันเถอะครับคุณเจ
อ่ะผมออกแล้วผมออกแล้วนะ คือตอนนี้ผมออกแล้วนะครับทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมันอันนี้โอเคครับ เรารอดีเจมอนออกตามเรานะ คือ ตอนนี้นะครับทุกคน ถ้าถ้าเครื่องผมร้อนอ่ะมันมันก็จะแหลก คือถ้าแหลกก็คือแบบ มันมันก็ทำอะไรไม่ได้อะนะ งั้นเนี่ยเอ้ยมา เรามาเล่นนี่ดีกว่าเรามาเล่นนี่ดีกว่า อ้าวอยู่ในกลุ่มอ่ะ เดี๋ยวเขาอยู่ในกลุ่มอ่ะเขาต้องไอยเดี๋ยวผมออกจากกลุ่มก่อนเดี๋ยวผมจะขอขอเข้าในกลุ่ม
โอเคเราจะมาในแนวจัดอันดับ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า เอาอะไรที่เล่นเป็นคู่ได้วะโหมดธรรมดาไปก่อนแล้วกัน
เอ้ยเอาลงแรงลงแรงอยากลงแรง
ลงแล้วธรรมดาเหรอ
เออลงแรงธรรมดาใช่ ลงแรง
เป็นคู่ กดครับ
อ่าดีเจมอนครับปิดปิดเพลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมผมไม่ได้ยินเสียงคุณเลย
อ๋อก็เพลงอยู่ใกล้ๆไหมไงให้ท่านผู้ชมฟังเพลงไปก่อนว่าซ่าน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ใส่เพลงแบบ ให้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 ท่านผู้ชมด้วยละกัน
ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
เอาเอาเพลงของดีเจมอนนะถ้าถ้า ถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์นะแล้วแล้วทุกคนต้องต้องกดไลค์ถึงสักอ่ะประมาณ คือช่องผมไม่ได้ดังนะผมขอสักยี่สิบไลค์ถ้าถ้าถึงยี่สิบไลค์ผมจะไปกระทืบดีเจมอนแม่งเลย
อาจารย์โอ้โห
เหตุผล
ได้แต่เอาเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์นะครับไม่งั้นโดนนะ
<laughs>
เออต้องเป็นดูเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์กดดูใต้คลิปด้วยนะ
เออ เดี๋ยว
บันทึกด้วยนะลบจะลบคลิปหมดละแล้วจะทำคอนเทนต์ใหม่เกี่ยวกับญี่ปุ่นแล้วครับแนวญี่ปุ่น
อ่า อ่าช่องดีเจมอนตอนแรกเป็นเพลงนะทีนี้เดี๋ยวเขาจะไปเป็นอันนี้แล้วครับทุกคน
เป็นจะไปเป็นนักเรียนมปลายญี่ปุ่นนะครับ
เขาเขาจะไปเป็นแนวญี่ปุ่นแล้ว เพราะว่าเขาเขาจะไปอยู่ญี่ปุ่นไงเขาเลยต้องแบบ อันนี้หน่อย
โอโยโกเซมัส
อ่า อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าทุกคนไม่ยินเสียงนะเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะแบบขยันใส่ซับให้ละกันนะ แล้วก็
ขยันทำนะเพื่อน
แล้วก็หวังว่าดีเจมอนจะพูดไม่เยอะนะถ้าพูดเยอะผมก็อาจจะใส่ซับไม่ทันแล้วผมก็จะอาจหัวร้อนแล้วก็โทรไปด่าดีเจมอนว่ามึงพูดอะไรนักหนาวะ
ระวังโดนติดเหลืองนะคลิปคำหยาบเยอะนะครับอืม
คือตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอันนี้ละกัน อ่าคือถ้าบางคนอาจจะแปลกใจแบบเฮ้ยปกติเห็นแบบเล่นเล่นแบบหนึ่งสองไม่เคยเห็นเล่นคู่กับดีเจมอนแบบดีเจมอนไม่ค่อยออกช่อง คืออยากจะบอกว่า
มัน
อ่ะการการเป็นเพื่อนของผมสองคนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่าเดี๋ยวไปเล่าในคลิปที่จะไปเล่นแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่จะไปเที่ยวพัทยาแล้วกัน เดี๋ยวจะไปเล่าในคลิปนั้นนะ
ครับ สองนาทีแล้วโอ้
เอาเราเราเอ้ยเราอาจจะเจอแบบ ซี จี จี ก็ได้อะ ทีม ซี จี จี อาจจะแบบอันนี้ก็ได้เพื่อนแบบ อันนี้
ก็จะมาเล่นอะไรตอนกลางคืน
เอ้าเขาซ้อมไงตอนเด็ก ตอนตอนเอ้ยไม่ใช่ดิตอนเช้าเช้าเด็กกระโปรงจะเล่น ตอน คืนเด็กกระโปรง
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up
จะจะนอน
อยาก เจอแบบตึง
on the street.
อืม คือเอาจริงว่าทุกคนแม่งเอ้ยอุ้ยโอ้โห หลุดคำหยาบไปซะแล้วเรา ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้มันมีคำหยาบนะ ทุกคนก็จะลืมอ่าน้องๆทางบ้านก็อันนี้ด้วยนะกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาลง วันศุกร์เลยนะ เนี่ยตอนนี้ตอนนี้คือผมถ่ายผมที่ที่ผมถ่ายนะคือวันศุกร์
ๆพวกตึงว่ะ เจอแต่พวกตึงๆอะครับ
คือทุกคนครับ คือผมผมไม่ได้ชุดไอโทคงโทเค็นอะไรเลยอะ คือแบบอยากได้บ้างอะอยากได้ของฟรีถามว่าของฟรีใครชอบไหมมันมันไม่มีใครไม่ชอบหรอกนะ โอ้โหได้ห้าสิบบาท ก็ขอบคุณด้วยครับห้าสิบบาทที่ให้มา ขอให้ได้ห้าสิบล้านกลับไปนะครับ ห้าสิบล้านกีบนะครับผม
ใครใครโดเนทมาห้าสิบบาทวะ
ไม่ครับในอันนี้ครับ ในในเกมครับไม่ใช่ในชีวิตจริง ถ้าชีวิตจริงใครโดเนทมาห้าสิบบาท
อ๋ออ๋อ
ผมขอบคุณมากครับ หรือว่าไม่ต้องโดเนทมาก็ได้ขอแค่แบบว่าคุณช่วยกด sub
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
อันเนี้ย
สู้อย่างมีสไตล์
แล้วมึงถามเอาตัวรอดอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห แล้วแต่มึงจะลงเลยครับ
อ่าได้คุณบอกเองนะ ไป เรา ไปเราเราพลแม่นปืน เราไปสนาม
คนจีก็ดูนี่กว่า
เราไปสนามยิงปืนนะไม่ก็ไปอู่เรือ
โอ้ฝั่งนู้นแม่งคนลงเป็นคู่เลยสองคู่ดูนะ
เฮ้ยไปไปลงไปลงสีข้าวได้
อืม
ลงสีข้าวเนาะ ไปไปขโมยข้าวเขามากิน
น่าจะมีคนไปแล้วเฮ้ยข้างล่าง
อ้าวสวย เฮ้ยมีมีมีคนลงมีคนลง
ไปไปนู่นนู่นนู่น หนีดิรออะไรอะวัยรุ่น แล้วหยิบปืนได้เขาตอดปัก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 มา
เออ สอยตูดเลยตูดโบเลย คือทุกคนครับผมอาจจะแบบจำอันนี้ไม่ได้นะ โอ้ดีเจมอน
โอ้โดนแย่งอีกแล้ว โดนโดนแย่งอีกแล้วโอ้
คุณคุณน่ะแย่งผมไม่ใช่ผมแย่งคุณ
ทำไมมันไม่เร็วทันใจวะ
ไอ้ทุกคนเราเราจะไม่แย่งกับดีเจมอนเพราะมัน มันเหมือนยังไงไม่รู้มันเหมือนไก่เวลาไก่กินข้าวอ่ะ มันจะมีเต็มเลย
แล้วเอาสเปซมาให้กูแล้วกูชอบไหมล่ะ
คือทุกคนครับ อ่าซับผมอ่ะอาจจะแบบ อาจจะไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะสำหรับของดีเจมอนเพราะ คือมันบันทึกเสียงไม่ได้ไงแล้วแบบผมก็จำไม่ได้ทุกคำหรอกนะ อ่า
มึงพูดเฮียอะไรมาได้จำไม่ได้วะสัส
คือแบบ
เฮียอะไรเนี่ยสัญลักษณ์จตุรเทพมันทำอะไรอะไรได้เนี่ย ยิงไม่ได้นะ วาซาน
เออทิ้งไม่ได้นะบ้าหรือเปล่าหมดอันนี้แล้วเนี่ย คือทุกคนครับเดี๋ยว เดี๋ยวซับดีเจมอนเดี๋ยวก็จะก็จะพยายามใส่ให้นะเท่าที่จำได้
ปืนอะไร ปืนอะไรวะ เอฟ เอ จี เนี่ย
นะเราเราจะหาของก่อน เฮ้ย
หัวใจของพี่นั้นมีแค่หนูกัน
มี เอ็ม หกสิบป่ะอยากเป็นแลมโบ้อะ
โอ้โหขอปรับปรุงใหม่หน่อยนะคุ้มกันผมหน่อย
ได้ครับได้ได้ได้ คือทุกคนครับ สำหรับใครที่แบบอยากอยากจะรู้เรื่องเรื่องผมกับดีเจมอนว่าเป็นเพื่อนกันได้ไงเป็นเพื่อนมากันมากี่ปี ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล่าในคลิปที่ไปเที่ยวพัทยาแล้วกันนะก็อีกหลายเดือนเลยแหละถ้าใครแบบว่าเอ้ยไหนตอนไหนจะไปแบบมีคลิปไปเที่ยวพัทยาอ๋อนานเลยครับ
สงสัยผมเล่น อาร์ วี จนชินละ
เฮ้ยดีเจมอนเอานี่ไป เฮ้ยนี่เจอแล้ว ชื่อ เอ็ม หกสิบ คอยแล้ว แต่ไม่เอา นี่ คาเนี่ยรถรถของคุณเนี่ย
ขอขอ
เออ
เอามาแจกมันแล้วกัน
ปะปะเราเราไปลงสีข้าวปะ เราเราเราจะไปประท้วงเฮียยงครับเฮียยง อ่า โกงเงินนะครับ โกงเงินพวกเรานะเฮียยงอ่ะ
เงิน
เฮียยงในอ่าเฮียยงอยู่ดอนแจ่มนะ
โอ้มีชุดไหนไอ ชุดที่ไม่บังเกาะไอไม่ใช่ต้องการไอหัวหรือหมวกอะไรเนี่ย ไอต้องการไอหัวที่ว่ามันไอบังบังอะไรเนี่ยบังบังหมวกเนี่ยเออ แต่ต้องเติมแล้วแหละ
โอ้
ก็ไม่อยากจะเท่าไหร่หรอก
อ่ามัน อีเอ้ยโอ้โหนี่ไง จะจะเลยจะจะเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห มาสองว่ะดีเจมอนระวัง
บ้าหรือเปล่าโอ้ โหไอ้เหี้ยทำไมไม่ตึงจังวะโอ้โหแหลงไดมอนด์โอ้โห
โอ้แหละ
เฮ้ยทำไม ทำไมเจอแต่แรงนี่วะ
ไม่รู้เลย
เชี่ยนี่ก็โอ้ยเชี่ยฮีโร่อีกโอ้โห เชี่ย
อ่ะทุกคนครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากมายนะก็เพราะว่าอยากจะให้มันแบบยาวๆนะ ก็เหมือนกับคลิปที่แบบ